ก็คือดูดถนนขึ้นกระชับขึ้น ใช้งานได้จริงนะดูแล้ว
อ่า ครับ
ป๋าเหยียบมาร้อยหกเมื่อกี้
ถนนได้
<laughs> อยู่ อยู่แน่นอน สวัสดีครับโฟผมนนท์ Auto Glam ครับ เช่นเคยครับวันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งรีวิวแล้วกันนะเหมือนเดิมครับเป็นคลิปวิดีโอมา แนะนำแล้วก็บอกความรู้สึกของ ลูกค้าที่เข้ามาติดตั้งสตรัทปรับเกลียวกับทางเรานะฮะวันนี้ผมอยู่กับเจ้า CIVICFK ฮะเป็นรถ ป้ายแดงอีกคันหนึ่งฮะออกศูนย์มาเลยฮะเดี๋ยวคุยกับลูกค้าไปแล้วว่า วันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่าเจ้า เอฟ เค คันนี้ใส่สตรัท H-Drive เอ่อ S-Spec ไปเนี่ยแล้ว feeling จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ลูกค้ามาช่วยรีวิวนะฮะวันนี้เดี๋ยวไปลองด้วยกันนะฮะก่อนไปลองก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะโอเคไปดูกันเลยครับ ปกติป๋าขับเป็นคนขับรถเร็วไหมครับ
เร็ว ถ้าถนนโล่งอ่ะขับเร็ว ก็ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกประมาณนั้น
อ่าแสดงว่าเร็วแล้วล่ะครับ
แต่ถ้าเกิดมันไม่มีห้องรถไม่ว่างมันก็ทำไม่ได้อะ
กระชับขึ้นนะ
อืมดีขึ้นนะ คือมันโยกน้อยลงอะมันนุ่มแข็ง คือของเก่ามันนุ่มอ่ะมันหยุบอ่ะ มันโยก
คือของเก่าอะนะ
ก็ต้อง อ่าใช่แล้วก็มัน มันทำให้รถมันถ้าปีมันอ่อนแล้วมันโยกตัวเวลาเข้าโค้งแรงๆมันก็จะ
อ่า
เหมือนกับรถเราโยก
ไม่ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นที่สปริงบาร์คือโช้คเดิมอ่ะมัน มันไม่ได้รองรับเพื่อการโหลดไงพอเราโหลดไปปุ๊บ ระบบด้านในของวาล์วน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้รองรับ มันโยนนะครับ
อืม
คือรถทรงสวยจริงแต่ มันไม่เกาะถนนไม่ดูดถนนเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยมันจะรู้สึกแบบว่าเอาความรู้สึกป๋าตอนเนี้ยแบบดูดขึ้นไหม
ใช่มันไม่มันหนืดขึ้นอะนะ
เออแล้วก็นุ่มด้วย
คือเวลาเข้า ซอกแซกอะ จะรู้สึกว่าเออซอกแซกได้ง่าย
เออ
ปกติจะขับซอกแซกเงี้ยปัดไปปัดมา
อ๋อ
ไม่บอกเนี้ยไม่ไม่แควกแล้วเนี่ย
โอเคใช่ไหม
อ่าโอเคแล้วเออถ้าเป็นของเก่าอ่ะคนเดียวก็ติด ถูแควกแควกเลยอ่ะ นี่หนึบขึ้นนุ่มแล้วก็ไม่ ไม่ถูกแล้วนะเออ
อันนี้ป๋าก็ขับซิ่งนะ confirm เลยฮะว่าอยู่จริง
อยู่ว่า
ขับสนุกขึ้นแน่นอน
ครับ มั่นใจขึ้นอ่ะ เพราะว่า มันทรงตัวดีกว่าแล้วก็ มันไม่ย้วยมันไม่ เออเข้าโค้งก็ดีนะ
หนึบเลยนะ
อืมใช่ โอเค ดีกว่าเก่าเยอะมากเลยอะ อืมเบรกก็ดีขึ้นเยอะ
มันกระชับขึ้นครับ
อืม
มันจะไม่โยนไง ไม่ยืด
อืม
มันเบรกมันดูดขึ้นนะครับ เพราะด้วยโช้คมันยุบตัวน้อยลงไง ก็คือแล้ว strut คันนี้คือป่าใช้เป็นคันแรกไหม
คันแรกเลยใช่ครั้งแรกคือทุกการทุกการนะคือแค่โหลดสปริง
ที่เป็น strut นะ อ่าใช้โหลดสปริง แต่คันนี้เป็น strut คันแรกใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้ว feel เป็นไงบ้าง รู้สึก
เออมันรู้สึก ขับกระชับ มั่นใจมากขึ้นอ่ะเนาะ
อืมฮึ ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นอ่ะใช่แล้วก็การทรงตัวก็ดีเราก็รู้มั่นใจ
ไม่แข็งเนาะ
เออไม่แข็งแล้วฮะ
โอเค
เพราะอ่อนมากไปมันก็ไปยุบตัวชนแบบ
ทุนซุ้มล้อ
ซุ้มล้ออีก
อ่า โอเค ก็คือดูดถนนขึ้นกระชับขึ้น ใช้งานได้จริงแหละดูแล้ว
นะ ครับ
ป๋าเหยียบมาร้อยหกเมื่อกี้
ทางลงได้
<laughs> อยู่ อยู่แน่นอน